ท่านณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณครับ
กราบเรียนท่านประธาน สภาที่เคารพกับผมณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ สุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนา ท่านประธานครับแผนปฏิรูปประเทศ ฉบับนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้น อย่างน้อยๆมาจากสองสองสาเหตุด้วยกันครับ สาเหตุแรก เมื่อวันที่สามสิบ มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการปรับปรุงองค์ประกอบและแต่งตั้งเพิ่มเติม คณะกรรมการปฏิรูปด้านต่างๆขึ้นใหม่ นี่แหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีการปรับปรุงแผนปฏิรูปประเทศขึ้น อีกประการหนึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสภานี้โดยตรงครับท่านประธานครับ การรายงานแผนปฏิรูปประเทศ ทุกสามเดือน ตามรัฐธรรมนูญ บทเฉพาะการมาตราสองร้อยเจ็ดสิบ มีผลครับ มีผลอะไร มีผลจากการต่อการเปลี่ยนแปลงแผนปฏิรูปประเทศครับ ท่านดูรายงานครับดูแผนปฏิรูปประเทศเขียนไว้ในหน้าสองย่อหน้าสุดท้ายครับเขียนไว้อย่างนี้ครับ ทั้งนี้ ในการดำเนินการปรับปรุงแผนปฏิรูปประเทศ ตามมติคณะรัฐมนตรี ดังกล่าวสอดคล้องกับข้อเสนอแนะของวุฒิสภา และสภาผู้แทนราษฎรที่เห็นควรให้มีความสำคัญกับการคัดเลือก เฉพาะกิจกรรมปฏิรูปประเทศที่จะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อประชาชนอย่างมีนัยยะสำคัญ บิ๊กร็อกนี่นะครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้น ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านครับ ท่านมีส่วนสำคัญนะครับที่อภิปรายกันทุกๆสามเดือนเนี่ยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการทำแผนประเทศปฏิรูปประเทศขึ้น ต้องขอขอบคุณคณะรัฐมนตรีครับ ขอขอบคุณคณะกรรมการปฏิรูปประเทศชุดใหม่เนี่ยนะครับ ที่ได้รับฟังความคิดเห็นจากตัวแทนของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามครับท่านประธานครับ เมื่อได้อ่าน ในแต่ละด้านที่มีการปรับปรุงแผนปฏิรูป ประเทศขึ้นใหม่เนี่ยนะครับ ท่านคณะกรรมการปฏิรูป ครับ ท่านยังกล้ากล้ากลัวๆนะ ยังไม่กล้าอย่างแท้จริงครับ ยังไม่กล้าที่จะคิด ยังไม่กล้าที่จะนำยังไม่กล้าที่จะทำที่ให้มันเกิดบิ๊กร็อกอย่างแท้จริง กับการปฏิรูปประเทศ ที่เป็นความหวังของคนทั้งชาติเนี่ยนะ อย่างแท้จริงครับ หลายส่วนขออนุญาตเอ่ยนามครับ ท่านรองศาสตราจารย์โกวิทพวงงามได้กล่าวไปแล้วเนี่ย ยังเป็นกึ่งกึ่งราชการ ผู้นำคณะกรรมการปฏิรูปต้องเป็น ผู้ที่กล้าจริงๆครับ ที่จะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ในประเทศนี้ เปลี่ยนแปลงไปสู่อะไรครับ เอ็น เอ็น ที ซี ครับ เอ็น เอ็น ที ซี หมายถึงอะไรครับ New Normal Thailand Country ครับ ให้เป็นความยั่งยืน ให้เกิดเป็นการเป็นพิมพ์เขียวที่จะวางรากฐาน ให้กับเยาวชนให้กับคนรุ่นใหม่ของประเทศอย่างแท้จริง วางยังไงครับ ทั้งสิบ ท่านปฏิรูป ท่านปฏิรูปแผนเนี่ยนะครับมันเกิดสองเรื่องขึ้นมา บิ๊กล็อกเรื่องหนึ่ง ท่านเพิ่มอีกด้านหนึ่งเข้ามาก็คือด้านวัฒนธรรม กีฬา และความ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เข้าเป็นอีกแผนหนึ่งอีกด้านหนึ่ง แต่สาระสำคัญจริงๆในแต่ละด้านเนี่ยนะครับ ท่านคณะกรรมการครับ ท่านต้องไปนึกแต่ละด้านครับแต่ละด้านมันมีปัญหาอะไร ท่านใช้หลักของอริยสัจสี่การตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ครับ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค มาใช้กับการปฏิรูปประเทศ อ้าวยกตัวอย่างครับท่านประธานครับ ยกตัวอย่างด้านการเมือง ทำอย่างไร จึงจะฝังชิปไว้ในจิตวิญญาณของประชาชน ทุกคนของคนในชาติ ถ้าต่อไปนี้ มีการปฏิวัติรัฐประหาร เรายอมไม่ได้อีกแล้วครับ นี่ฝังชิปเข้าไปครับนี่คือการปฏิรูปครับ สอง ทำอย่างไร จึงจะสร้างอุดมการณ์ ในจิตวิญญาณของประชาชนทุกคนว่า ประเทศนี้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ยกตัวอย่างต่อไปครับ กติกาที่ สอดคล้องกับประชาธิปไตย นั่นคือกฎหมายรัฐธรรมนูญการมีส่วนร่วมของประชาชนก็เป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นกติกาต่างๆเหล่านี้ต้องสอดคล้องกับบริบท ของการปกครองระบอบประชาธิปไตยอย่าให้ใครได้เปรียบเสียเปรียบ อย่าให้ใครช่วงชิงอำนาจของพี่น้องประชาชนไปเป็นของกลุ่มคนของตัวเอง ด้านการเมืองอีกเรื่องหนึ่งความแตกแยกครับ ที่แก้มาล้มเหลว ทั้งหมด ทำยังไงคณะกรรมการปฏิรูปประเทศจะไปคิดใหม่ครับ ว่าจะความแตกแยกทางการเมืองจะหล่อหลอมให้เป็นเนื้อเดียวกัน ให้เป็นสายเลือดประชาชนคนไทยด้วยกันทั้งประเทศให้ได้นี่เป็นภารกิจของคณะกรรมการปฏิรูปประเทศครับ ยกตัวยกตัวอย่างต่อไปด้านบริหาร ท่านทำไมไม่คิดการกระจายอำนาจครับ เป็นการลดภาระ ราชการส่วนกลางลงไป ทำไมไม่คิดปฏิรูป ระบบงบประมาณที่มัน สร้างความเหลื่อมล้ำให้กับประเทศอยู่ในขณะนี้ ท่านประธานขออีกสักนิดเถอะครับ ด้านกฎหมาย ผมพูดถึงการกระจายอำนาจท่านก็ไปแก้ไข พระราชบัญญัติว่าด้วยการ บริหารราชการแผ่นดินนี่ครับ ทำยังไงจึงจะให้ราชการส่วนภูมิภาคมันลดลง เพิ่มนี่แหละบิ๊กล็อกแหละครับ เพิ่มการกระจายอำนาจให้มากขึ้นด้านป้องกันการทุจริต การจัดซื้อจัดจ้างยังมีทุจริตอยู่ไหม การซื้อขายตำแหน่งใน กรมกองต่างๆที่มีผลประโยชน์มหาศาลยกตัวอย่างเช่น กรมศุลกากรกรมชลประทานกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันก่อให้เกิด ระบบ merit system หายไป ระบบคุณธรรมหายไปคนดีไม่เกิดในวงราชการเพราะระบบการซื้อขายตำแหน่งเหล่านี้แหละครับท่านประธานที่เคารพผมขอสรุปอย่างนี้ครับทั้งสิบสองด้าน ท่านจะไม่มีวันทำสำเร็จเลยนะ ถ้าปราศจากด้านที่สิบสามนั่นคือการปฏิรูปทางด้านการศึกษา ผมมีความ หวังกับท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรากรสามโกเศศท่านประธานนะครับ ท่านลดจากเจ็ดด้านเจ็ดกิจกรรมเหลือห้ากิจกรรมเป็นความหวังของเรานะครับเพราะว่า ท่านแก้เถอะครับคำสั่งคสช.ฉบับที่ สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยอย่างนี้ต้องทำโดยด่วน คณะ กรรมการปฏิรูปกล้าไหมล่ะ เรื่องพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ นะ อย่างนี้ต้องทำ ในระยะยาว ผมจบด้วยอย่างนี้นะครับท่านประธานครับ ตั้งปรัชญาไว้เลยว่าที่พรรคชาติไทยใช้เป็นนโยบายหาเสียงครับ ให้เด็กได้เรียนในสิ่งที่ใช้ ให้เด็กได้เรียนในสิ่งที่ใช่ ให้ใช้ในสิ่งที่ได้เรียน และไม่เปลี่ยนไปตามการเมืองครับการศึกษาเปลี่ยนไปตามการเมืองไม่ได้ ต้องมั่นคงแน่วแน่จะห้าปีสิบปีวางพื้นฐานไว้ครับ เราจะหลุดพ้นจากวงจรอุบาทครับกราบกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่าน